โดยหนังกลางแปลงเขาจะฉายกันที่จันทบุรีเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะที่ฉายกันทุกวันทุกวันก็คือบริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีฉายทุกวันเลยนะคะ โดยเครื่องฉายเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงกันไปตามกาลเวลาก็คือพัฒนาอัปเกรดขึ้นมาเมื่อก่อนเขาจะใช้แผ่นฟิล์มแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นระบบดิจิตอลแล้วค่ะ
ครับ อืม
แต่ในเรื่องของความนิยมของคนที่จะมาดูหนังกลางแปลงเนี่ยก็ลดน้อยลงไปนะคะเพราะปัจจุบันนี้คือคนเรามันก็สามารถเข้าถึงหนังเข้าถึงอะไรที่เราอยากดูผ่านทางมือถือผ่านทางออนไลน์ได้ง่ายๆบรรยากาศของการดูหนังแก้บนเนี่ยหนังกลางแปลงเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีคนมาดูกันไม่ค่อยได้รับความสนใจเหมือนเมื่อก่อนก็จะมีไม่กี่คนเท่านั้นล่ะค่ะที่จะมานั่งดูกันนะคะ โดยคุณวรพัฒน์เขมาศโพเจ้าของหนังกลางแปลงโชคชัยฟิล์มค่ะเล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยรับฉายหนังแก้บนและอยู่ที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีมานานกว่า
ครับ
40 ปีแล้วช่วงแรกๆเลยเนี่ยคึกคักมากนะคะคนมาดูกันเพียบแต่พอมายุคปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยคนคือสามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ง่ายๆแล้วประกอบกับต้องเปลี่ยนเครื่องฉายหนังจากแบบฟิล์มมาเป็นระบบดิจิตอลทำให้หนังกลางแปลงเริ่มมีความน่าสนใจน้อยลงค่ะ
ครับ
แต่ก็โชคดีที่ยังสามารถรับงานฉายหนังถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือฉายหนังแก้บนตามสวนผลไม้ได้อยู่ก็เลยทำให้พอมีรายได้อยู่บ้างส่วนในเรื่องปรับเครื่องฉายหนังเป็นระบบดิจิตอลนั้นนะคะเขาบอกเลยนะไม่ได้โม้นะคะเขาบอกเขาเป็นเจ้าแรกของจันทบุรีนะคะมาตั้งแต่ปี
อืม ครับ อืม
2556 แล้วค่ะ
สมัยใหม่นี้ก็น้อยลง เพราะเดี๋ยวนี้มันมีระบบ โทรศัพท์ นะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ทำให้การดูหนังกลางแปลงก็เรียกว่า คนน้อยลง ไม่เหมือนกับยุคสมัยก่อนที่ใช้ระบบฟิล์ม นะครับ
ของนายไปให้หมดซะ
ก็ส่วนมากเมืองจันทร์ของเรานะครับ ส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็นคนรวยสวนทุเรียนนะครับ ก็จะหาหนังไปแก้บนตามสวน